หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 มอบของขวัญปีใหม่ 2558 ให้ประชาชนเป็นถนนและแหล่งน้ำ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุดในการส่งมอบโครงการดังกล่าวทั้งสองโครงการให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไปทางนี้พันเอกอภิรัตน์ รามนัสผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้เปิดเผยว่าได้จัดส่งชุดปฏิบัติงานช่างออกก่อสร้างเส้นทางคมนาคมและงานพัฒนาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2558 จำนวน 10 โครงการเพื่อเร่งให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 ธันวาคม 2557 สำหรับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด สำหรับโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จได้แก่การก่อสร้างเส้นทางจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง 4 เมตรระยะทาง 1,810 เมตรสายบ้านม่อนปินใต้หมู่ที่ 12 ตำบลท่อปินเชื่อมกับบ้านห้วยงูในหมู่ที่ 5 ตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ทำให้ราษฎรสามารถใช้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกปลอดภัยทุกฤดูกาลส่วนอีกโครงการหนึ่งได้แก่การขุดลอกหน้าฝายแม่ยางกลุ่มขนาดกว้าง 15 เมตรยาว 100 เมตรลึก 2.5 เมตรที่บ้านห้วยไคร้หมู่ที่ 5 ตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเดิมมีสภาพตื้นเขินมากไม่สามารถกักเก็บน้ำได้อย่างดีเยี่ยมและราษฎรสามารถผันน้ำไปใช้ในการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ